แต่ว่ามีสิทธิ์อยู่ได้ถืกปีก ถืกปีกนี่น่าจะ เฮาว่ากินนี่ฮะบับบับบับอยู่แถวนี้แหละ เหลืองคากะลีไก่ตัวนี้ สุดยอดเลยทุกคน อยู่ได้ติดอีกอันนี้ก็ได้ อยู่ใต้ตานี่ก็มี แล้วก็แถวข้างนี้ อยู่ในข้างนี้ก็ยังมีอยู่ได้ แก้ว อยู่ในข้างเนี่ย นี่ยังอยู่ แก้วที่มันแตกใส่นะ แล้วก็ถือว่าแถวนี้นี่วือออกหลายนะ และขี้ชบนี่ก็ สมว่า เปื่อยเลยนะขี้ชบนะ แล้วก็ ในข้อนี้ที่จริงก็บ่ได้หลายปานใดดอก มันบาดเพียงเล็กน้อยนะ ถ้ามันบาดฮอดเส้นเลือดใหญ่นี่มันตายเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สบายดี FC เบิดสุขุทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว บอล ในยามเช้าๆนะ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่าจะฮอด6 โมงละ เสียงนกแซวๆอยู่ทุกคน เดี๋ยวสิพาไปหา ย่างป่าหาเลาะปวงแถวนี้แหละ ไปเบิ่งนำกันทุกคน อย่างไรกาไปปวงนำกันนะ เดี๋ยวสิพาไปหากินพร้อมมัน อย่างไรกา บรรยากาศอยู่ภูนี่คักดีเลยเสียงนกหลายนกเลยเดี๋ยวเราจะเลาะไปหาไก่ก่อนทุกคนเลย พอได้แนวกินนะเพราะว่าขึ้นมา ในหัวค่ำเมื่อวานนี่เราก็บ่ได้ไปเลาะก็บ่มีหยังกินเลยนะ ไก่ป่าขันอยู่บ่ไกลนะทุกคน ไก่ป่าขันอยู่ใกล้ๆนี่นะ ตัวแรกของมื้อเช้าเดี๋ยวเขาสิเข้าไปจอบมัน ในที่สุดตอนเช้านี่เราก็ได้ยิงทุกคน แต่ก็เฮาบ่ได้นะ ฮะกูย เมื่อยเด้ เมื่อยเด้พี่น้อง ได้แต่คน ได้แต่คน เสียดายขนาดทุกคนเลย ไก่ตัวใหญ่นั่นนะ บินไปพู ถืออยู่ดอกจักมันสิอยู่หรือบ่แหละมัน เสียดายเสียดาย เสียดายขนาดเลย ไก่ป่าขันเชิงนี้แหละทุกคน เด็กขันอีกแล้ว นกก็หลายหลายนะ เดี๋ยวสิลองต่อเสียงให้เบิ่งเด้อทุกคน เบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ ນົກອັນນີ້ມັນຕ້ອງເຫັນອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງນະ. ກະຮອກ ກະຮອກ ມັນເຫັນກະຮອກທຸກຄົນ ມັນໄປນຳກະຮອກນະ. ຕໍ່ສຽງໃນຈຸດນີ້ໄກ່ເຂົ້າມາທຸກຄົນ ແຕ່ບໍ່ທັນເຫັນ ມັນບັງຢູ່ບ່ອນທີ່ຫົກນະ ກໍເລີຍບໍ່ທັນເຫັນມັນ ມັນອອກໄປກ່ອນ ຈັ່ງເຫັນມັນ. ອອກມານີ້ກໍເຈີທາງອີກ ໜ້າຈະເປັນທາງຄົນນະ ທາງສັດທ່ຽວ. ເບິ່ງ ຮັງນົກ ຮັງນົກຫຍັງວະ? ນະ ແມ່ມັນ ເດ້ ແມ່ມັນໄປແລ້ວ. ເບິ່ງ ລົງມາເບິ່ງຄັກໆດູ. ໂອ້ ສອງໂຕ. ໂອ້ ຮັງມັນແບບນີ້ນະ. ໄປເລາະໄປຕໍ່ ແລ້ວກໍເມືອເລີຍ. ຜິດພາດແຕ່ມື້ເຊົ້ານີ້ນະ ຍິງໄກ່ບໍ່ຕາຍນະ. ນະ ລອບທີສອງທຸກຄົນ ລອບທີສອງກໍຍັງໄດ້ແຕ່ຂົນຢູ່ ແຕ່ວ່າມີສິດຢູ່ໃດ໋ ຖືກປີກ ຖືກປີກນີ້ໜ້າຈະ ເຮົາວ່າກີ້ນີ້ເຮົາບັບໆໆຢູ່ແຖວນີ້ແລ້ວ ແຕ່ວ່າບໍ່ຢູ່ນະ. ມີລູກໂດດນຳ ແຕ່ວ່າລູກໂດດໜ້າຈະບໍ່ຖືກ ແຕ່ວ່າລອບນີ້ຂົນຫຼາຍເລີຍລອບນີ້ ມີທັງຂົນຫາງແລ້ວກໍຂົນປີກ.
ໂອ້ ລອບນີ້ຍັງບໍ່ຢູ່ ບ່ອນລູກປືນລົງ ບຸ້ມລົງ. ເສຍດາຍເດ້ທຸກຄົນ ຈັກມັນຕົກຢູ່ບ່ອນໃດນະ ມັນກະຕັກ ມັນບະບຸບບະບັບຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ. ນີ້ຂົນກໍຍັງເຫັນຢູ່ ຂົນນະ ເຕັມເລີຍ ຂົນຫຼົ່ນໄປພ້ອມເລີຍຂົນນະ ແຕ່ບໍ່ຢູ່. ໂອ້ ດຽວນຳຫາກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ບາງເທື່ອອາດຈະພໍ້ນະ. ໂອ້ ເສຍດາຍເດ້ ໄກ່ມັນບິນບໍ່ຢາກໄດ້ແລ້ວນະ ຈັກມັນບິນຫຼືບໍ່. ສຽງບຸບບຸບບັບບັບ ກະຕຸກກະຕາກ ແລ້ວກໍບຸບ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  ຈັກມັນໄປທາງໃດເລີຍ. ຂໍອະໄພນຳທຸກຄົນຫຼາຍໆເດີ ມື້ນີ້ບໍ່ໝານທຸກຄົນເດີ ຜິດຫວັງມື້ນີ້. ໄດ້ຍິງປືນຢູ່ 3 ບາດ ຖືວ່າຖືກຢູ່ສອງໂຕ ໂຕທີສາມນັ້ນບໍ່ຖືກ ມັນຢູ່ໄກ ຄິດວ່າເຮົາຍິງແລ້ວເຮົາກໍຊິເມືອເລີຍນະ ແລະຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຍ່າງເມືອ. ຖືວ່າມື້ນີ້ບໍ່ໝານທຸກຄົນ ເລາະປ່ວງໄປຊື່ໆຜູ້ດຽວ. ຖືວ່າເຮົາມາກໍໄກເຕີບຢູ່ ຍິງແຕ່ລະໂຕກໍຄືທີ່ເຫັນຫັ້ນແຫຼະ ໄດ້ແຕ່ຂົນສ່ວນຫຼາຍ. ຍິງມັນບໍ່ຖືກຈຸດສຳຄັນນະ ຖ້າມັນຖືກຈຸດສຳຄັນກໍມັນໄປບໍ່ໄກປານໃດ. ອັນເມື່ອກີ້ນີ້ໜ້າຈະຖືກໃນຊ່ວງກົ້ນມັນ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຍ່າງເມືອນະ ຖືວ່າມື້ນີ້ບໍ່ໝານ ແລ້ວກະເຮົາກໍຈະມາຕອບບາງຄົນທີ່ຄອມເມັນມາຖາມວ່າ ຄໍບ່າວບອນນີ້ເປັນຫຍັງນໍ ຫຼືວ່າທຽມຕານີ້ ກໍຖືໂອກາດເລົ່າເລື່ອງເລີຍທຸກຄົນເລີຍ ໃນຄລິບນີ້ນະ. ກໍເວົ້າແລ້ວກໍຕັ້ງແຕ່ຫຼາຍປີຢູ່ ຫຼາຍປີ ແຕ່ກໍຍັງຈື່ໄດ້ຢູ່ນະ. ຕອນນັ້ນມາແຕ່ໄທ ມາແຕ່ໄທປະມານເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ນີ້ແຫຼະ ແລະຝົນຕົກແຖວບ້ານນະ ຝົນຕົກກໍເລີຍໄປຫາກ້ານອຶ່ງ ແລ້ວກໍຖືປືນສັ້ນນີ້ໄປ ປືນສັ້ນກໍປະມານ 70 ເຊັນ ປະມານນີ້ນະ ໄປຫາກ້ານຫາເຍືອງແຖວບ້ານຫັ້ນແຫຼະ. ໄປຝົນຕົກເນາະ ງູມັນອອກມາຫຼາຍເດ້ ງູເຫົ່າ ງູມີພິດຫັ້ນນະ ແລ້ວເຮົາກະ เฮาก็ไปก้านบัดนี้ งูขบ หลังจากที่เฮาจับอึ่งไล่ประมาณหลายเติบเลยละแล้วงูขบบัดนี้ งูขบแล้วเฮาก็เลยพากันไปหาบ่อนพักบ่อนเซานะ ประมาณ3 โมงเช้า หรือว่าตี 3นั่นแหละ บัดที่นี่ก็ ดังไฟ เพราะว่าหลงทางเด้ หลงทางแล้วก็ว่าดังไฟว่ะดังไฟแหละเพราะว่าเฮาก็เจ็บตีนแน่นะ งูกัด งูเห่านี่แหละ มันบวมขึ้นแล้วก็เฮาเมื่อยย่างเด้หลงทางพร้อม แล้วก็ดังไฟหินเหล็กไฟปัดดอนหั้นนะ หินเหล็กไฟดอนแล้วก็เลยเอาขี้เจีย หรือว่าดินปืนนี่แหละมาก่อไฟ น้องชายก็เป็นคนก่อไฟ ส่วนเฮาก็ นั่งอยู่ซื่อๆนี่แหละแต่ก็ไกลเติบจากกองไฟนะ ประมาณเมตร2 เมตรพู้นแหละ อัน บอนที่เฮาใส่อันดินปืนนะมันเป็นกองแก้วนะทุกคน จากหันก็ น้องชายแบบว่า ไฟมันจะดับแล้วก็เลยทอกขี้เจียอ้อย ทอกใส่ฟ้าหั้นนะแล้วมันวาบขึ้นใส่มือแล้วก็เพิ่นทกมือขึ้นพอดีเข้ากองแก้ว เข้ากองแก้วแล้วก็เลยกองแก้วแตก กองแก้วแตกก็เต็มอยู่น้ำข่อยผู้เดียวนี่แหละ ถือว่า ขี้ชบนี่ก็วื้อนะ ขี้ชบนี่ก็ แขวก็หัก มันตำขี้ชบตัวเทิงนี่ก็ หักเลยแขว แล้วก็ซิวตานี่ ข้างนี้ข้างนี้แหละ ซิวขึ้นไป แล้วก็อยู่ใต้ตานี้ อยู่ใต้ตานี่ก็มี แล้วก็แถวข้างนี้ อยู่ในข้างนี้ก็ยังมีอยู่ได้แก้ว อยู่ในข้างเนี่ย นี่ยังอยู่ แก้วที่มันแตกใส่นะ แล้วก็ ถือว่าแถวนี้นี่วื้อออกหลายนะ และขี้ชบนี่ก็ สมมติ เปื่อยเลยนะขี้ชบนะ แล้วก็ ในข้อนี้ที่จริงกับบ่ได้หลายปานนั้นดอก มันบาดเพียงเล็กน้อยนะ ถ้ามันบาดฮอดเส้นเลือดใหญ่นี่มันตายเลย โชคดีที่มันถึกน้อยหนึงแล้วก็ต่อมาก็ถือว่าเป็นแผลเป็น เป็นแผลเป็นแล้วก็ไปผ่าตัดออกอีก2 เทื่อ 3 เทื่อ ฮะก็ถือว่าหายข้องใจนะทุกคนสำหรับผู้ที่สงสัยว่าเป็นหยังอันที่ข้อนะ คืออุบัติเหตุระเบิดกองแก้วประมาณนี้นะ บัดนี้ก็มีแต่เลาะเมื่อนะ ถือว่าเมื่อย่างซื่อๆมื้อนี้ผิดหวังทุกคน มื้อนี้ผิดหวังเดี๋ยวทามือหน้าอีก ลูกปืนก็หมดแล้วมื้อนี้ลืมซื้อ อัน ผู้ใดที่เบิ่งมาฮอดจุดนี้ก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ่าวบอลเด้อทุกคนว่าเบิ่งมาฮอดจุดนี้ บัดนี้เฮาก็สิเลาะเมือนะ อ๋อ โต เหลืองคักอีหลีไก่ตัวนี้ สุดยอดเลยทุกคน อยู่ได้ติดอีกอันนี้ก็ได้ ให้เบิ่งส่ำนี้ได้ทุกคน พรานแอดก็มาแล้วเพิ่นได้ตัวหนึ่ง ส่วนเฮานี่ ช่วยที่สุดก็ว่าแม่น เพราะว่าเฮายิงอยู่ 3 บาท แต่บ่ได้จักโตเลย ยิงก็คือที่เห็นหั้นนะ บ่ว่าหลายทุกคนนะ จั่งใดเฮาก็จะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน ไก่โตพรานแอดได้นี่ถือว่าใหญ่งามนะ เพิ่นมาก่อน ส่วนทีมงานก็มาแล้วบ่ได้ไปไสดอก เผาบอน เพราะว่าลืมซื้ออุปกรณ์หากินมา มื้อนี้ข้อยก็รับหน้าที่เป็นเชฟทุกคน เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังแหน่มื้อนี้ ไก่ตัวเดียว มื้อนี้ก็เฮ็ดอยู่สองเมนูทุกคน คือต้มแกงนะ ต้มกับแกง โอเคทุกคน ข้าวได้ กินข้าว กินข้าว อู้ ฮ้อน
เออ มา อะไรกัน ก็คือคนอยู่บ่
รอดิ แซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็อดเอาได้ลุงไอ้บ่ติเลย
แซ่บ อาหาร
บ่แล้วปิ้งให้วัยรุ่น
มันจิ้วเลย
ไม่ได้เพื่อเลยช่วงนี้
ไปจนเมื่อยเลย
บ่หมานเลย
ไปจนเมื่อยก็บ่ได้หยัง
มันจะดง
ไม่ยังละได้
ก็เฮาก็จนเมื่อยแล้วไปมื้อเช้า เอาตัวใดก็บ่ได้
คิดว่าจะไม่ได้กินเพื่ออะไร
ใจจะท้อไหม
เงินมา กินข้าวจี้แล้วเด้อ เพิ่นมาประหัน เอ๊ะ โอกาสมาแล้วจ้ะ
อ้าว เพิ่นไหนเพิ่นว่า ไปแม่ ไปแม่บ่ โอ้ย บ่ไปแล้ว ตั้งเทียมคันพุ่นเลย แค่มดาม
เพิ่นผู้ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวแม่กระโต โอ้ มีไหม ตัด นอนรับ
นี่ก็ตัวเฮานี้
ง่ายห้อง
นี่ว่าเฮา
แซ่บเนาะปิ้งเนาะ ปลาไก่เผาเนี่ย
กับคนอยู่แต่สิบ่เฮิง
คนอยู่มียิ่งยาวขนาดนี้
อันนี้ดู ซ้ำเครื่องบินขึ้นกึ <laughs> จึงนอนแห้งเมื่อคืนเนี่ยก็จะไปวนนะ ถ้าเราบ่เมื่อยไปได้เพราะว่าจะกว่าเดี๋ยวดังปรับทิศตึก ดูแล้ว เอากับเมื่อยก็เลยโอ้ย ถ้าวุ่นวายนอนแบบเทคไปก็
เป็นไงลุง
แซ่บ
แซ่บเนาะ ไก่ปลาคันอีกตัวหนึ่งทุกคนเชิงนี่นะ แม่ง ตาสั่งมัน จับตอมเขาอยู่ เบิ่งจับฟางมาพากเลย มันมีไก่ตัวหนึ่งคันพาแนดเป็นสีขาวไปนะ ส่วนเฮามันบ่มานเดี๋ยวมื้อนี้พักผ่อนก่อนทุกคนนะ เลาะกับเมื่อยละ ยิ่งก็บ่ได้ จะได้กะ พู้นแหละ คลิปหน้าจังค่อยว่ากันใหม่นะเดี๋ยวกินข้าวก่อน ขันบ่ใกล้ได้ทุกคนเลย จะได้กะกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วก็พักผ่อนก่อนทุกคน จะได้กะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะถ่ายให้เบิ่งว่าพาแนดได้หรือบ่ได้นะแล้วก็ถ้าติดตามรับชมไปนำกันเลย สำหรับคลิปนี้ขอหมอดไว้ก่อนเด้อทุกคนพบกันใหม่บ๊ายบาย